โอเคครับก็สวัสดีพี่น้องกันด้วยนะครับ ช่างแม่งเลยครับโอ้โหกำลังชุลมุนวุ่นวายกันอยู่เลยทำอะไรกันอยู่เนี่ยทุกคน
เอ่อ
ตกปลามั้ง
ตกปลา <laughs> ไม่ใช่ตกปลาแล้วลอมรุจีมาเกิดใกล้ๆบ้านเราเลยครับ
ในบ้านเราใช่ไหมใกล้
เย็ดเค เย็ดเค
ไม่ได้มีคำว่าใกล้เลยนะ
เย็ดเคฆ่ามันอุ้ยโอ้โห
โอ้
โอ้โหโอ้
โหมัน
มันวาร์ป
โอ้โห
มันวาร์ปได้มันวาร์ป
อุ้ย
มันวาร์ปได้
เราไปกินกับมันไม่ได้จริงๆมันไม่ธรรมดา
เย็ดเค เฮ้ยใครมีผลปีศาจ ขุดมาสู้กับมันได้หมดเลย
ทำไมเปรมไม่ตายวะ
เปรมตอนนี้เปรมมีผลปีศาจเอ้ย เดี๋ยวเปรมก็ตาย
ผมหนี
โอ้
ผมหนี
มันเรียกว่าฮามันเรียกว่าฮาคิครับผม
จะแช่งทำไม
สิ่งที่มันใช้เป็น skill passive
หาขี้ใช่ไหม
เป็น skill ติดตัว
หาเลยใช่ไหมคะ
ฮาเลยเฮ้ยอยู่ไหนวะอยู่ที่เดิม
มันวาร์ปอ่ะ
16 damage เนี่ยเทคไคอะไรพวกเนี้ยกายาเล็กเนี่ยมันมีหมดแหละ โหแม่งว้ามันจู่ๆไม่ทันต้องตัวเลย เจ้าหัวใจรุจีบีบเล่นสักหน่อย
โอ้โห ไม่หัวใจนะอย่าไปบีบเลยจ้ะ
เอ้ย ไอ้เจ็บแอเอาดิเอาดิโซ
อ่าอาจจะ
มันใช้โซวิ่งเร็วแล้ว
เอ้ยนะมีวิธีสร้าง
โอเค เขาจะ
ป้อมเออ
นี่กูตายเพราะเปรมนี่แหละยัดแค่
ป้อม เอาไม่อยู่อ่ะแล้วก็ไม่เกรงใจกูด้วยยิงกูเลยได้ไหม
เช็คไข่
กำลังจะสร้างบ้านให้กะเพราอยู่รอตี
เมื่อ กี้ skill เปรมใช่ป่ะ
อ่า
ใช่
เออไม่เป็นไร ฆ่ามันได้ตายก็พอ เช็คเคพี่เหลืออีกผลหนึ่งผลปีศาจใส่โลเกียด้วย
นั้นผลของผมหรือเปล่า
ไม่ใช่ เปิดกล่องได้มา
แต่เวลาเดินวิ่งเข้าไป
เดี๋ยวนะ ยังไม่กิน
ไอ้กะเพราน้ำมีป้อมมีน้ำตั้งป้อมได้มาข้างบนไหม ไอ้ยายนนท์
เฮ้ยเรามีวิธีสู้มาเลยครับ
เราซับสู้ไงครับ
ปาสโนบอลใส่
โอ้โหปลาไข่เลยไหม
เออได้ไรฉลาดเป็นป้อมเลย โอเค
แต่ถ้าไม่มีไอเทมสู้เดี๋ยวต้องมีธนู
ไม่น่าธนูก็ได้ตีมันเลย ผมมีดาบ
ตียังไงตีไม่ถึง
เหลืออันนึง
มันมี teleport มันสามารถแยกร่างออกมาได้ ปล่อยจิตวิญญาณ
มันแยกล่างแน่เหรอมีขึ้นมาละ
ไม่ปล่อยจิตวิญญาณแล้วมาฆ่าน้าไง
อ่ะไอแลนด์
มันบิง
อะไรน่ะโอ้โหขอบพระคุณมากค่ะช่วยได้มากเลย
<laughs>
แค่สะกิดมันน้ำน่าจะกลับไม่ถูกกันเนี่ย
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่
ตีน่าจะตายแล้ว
ผม
มาคุยกับน้าหน่อยมา
ว่ามันขึ้นมาไม่ได้หรอก
ไปอวยน้าหน่อย
มา ไอ้บล็อก
โอ้ยไม่เกรงใจหัวน้าเลย
ไอ้บอล
ไม่เห็นหัวกันบ้างใช่ไหม
ขังแม่งเลย
เออ เออ
เปรมอยู่ไหนวะเปรม
นี่ดี
เปรมมันอยู่โคตรไกลอ่ะ
มันโดนแช่แข็งว่ะ
ใช่
เอะ
ดีแล้วไง
หรือจะเอาออกอ่ะ
เอา Nladant หลุด
อ้าว
ไม่หลุดมั้ง
นี่แน่
โอ้ยมันเจ็บไหมเนี่ย
นี่เนี่ย
อุ้ย
เฮ้ย โอ้ยไม่มี teleport โอ้ยไม่คุยด้วยละ
โอ้
ถอย
ย พี่ผมวิสาก็ตาย
เฮ้ยผม skill ไม่โดนอ่ะ
นาคงต้องบุกเบิกนาต้องสู้
มันต้องโดนดิเปรมถ้าเปรม โดนมันก็ต้องโดนดิ
นาต้องสู้นาต้องสู้เท่านั้นถึงจะรอด
หรือว่าเป็นสายโลเกียเหมือนกัน
เฮ้ยลุจิไม่ใช่สายโลเกียลุจิตีโดน ลุจิมันกินผลไม้ปีศาจไปก็จริงแต่ว่ามันเป็นผลไม้ที่สามารถแปลงร่างได้
เอ้ยทำไมนาตีไม่ เห็นแปลงร่างเลย
ก็ มันต้องรอเรื่องมันหมดแล้วมันถึงแปลงร่าง ถ้าให้เดานะน่าจะเป็นอย่างนั้นนะ
อ๋อ มันจะตายก่อนใช่ไหม
ใช่แต่ว่ามันจะมี2ชีวิตนั่นเองครับ ตอนนี้เพิ่งลดไป810เองยัดเข้
อ๋อ มันทำให้กูเครียดแค่นี้ไม่พอจะมีก๊อกสองอีกใช่ไหม
เปรมมันต่อสู้อย่างดุเดือดมาก เราจะสู้มันยังไงดีวะ
ต้องการพลธนู1 EA ใครก็ได้มาเป็นพลธนู
มันอยู่ไหนหมอพี่เผา
มา อยู่ในนี้แหละอยู่ในช่องแคบมาริกาเนี่ย
ก็เปรมไม่ไอเปรมไม่
โอ้
immortal มาอยู่ยืนอยู่โดยไม่ตาย
ฮะ
ใช่
ก็ skill ไกลแต่ก็ skill โดนเพื่อน
เนี่ย skill ทำกูตาย
ช่วยได้มาก น้ำตาจะไหล
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรตอนนี้ยอมรับเลยว่าไม่มีประโยชน์ตอนนี้เปรมนี่พระเอกเลยครับ
พระเอกเลยใช่ไหม
จริงๆไม่มีเปรมนี่ไม่รอดไม่รู้จะต่อสู้ยังไง
เออคำถามต่อไปคือมันแปลงร่างและกลายเป็นตัวอะไร
เสือดาว
เป็นเสือว่ะ
อ๋อไม่แปลว่า
ไม่ว่าไป
แปลว่า
เดี๋ยวคิดมุกไม่ทันพอ
คิด <laughs> เกือบหล่อแล้วนะ
ไปไม่ถูก
มันอยู่ไหนอ่ะ
อ๋อเสือดาวนี่ก็คือผ่อนมาเออ
เนี่ย เดินโดนเพื่อนตาย <laughs> บอกแล้ว
<laughs> คือเสือดาวนี่ผ่
ช่วยได้มาก โอ้โห
อนนะปีละ12 ครั้งใช่ไหม
skill เปรมแม่งรุนแรงมากเลยวะ
น่านมุกกู
เลื่อนมันเท่าไหร่อ่ะ
ฮะ
เลือดมันหาเท่าไหร่ไม่รู้อะกูว่าไม่ถึง20เอ้ยไม่ถึง2-3 แต่กูอะลด20 หลอด
เลือดมันเหลือ 705
เหรอฮะ
จะวิ่งไปบวกเลยก็ใช้ที่อะเนี่ย
ใช่ใช่ใช่นาตีได้3 ทีนะก็หลับเลย
เอาวะมันอย่างน้อยมันก็ลงอยู่ข้างล่างอยู่อุ้ยมันขึ้นมาแล้ว อุ้ย โอ้โห skill เปรมกูเลยเกือบตาย เฮ้ยมันเหลือน้อยเลยเปรม
อะไรเรา
แม่งปล่อยรัวๆเลยเว้ย เย็ดเค
มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
เย็ดเค โอ้โอ้ ใช้ใครมันใช้กายาเหล็กว่ะ
อะไรนะวิชาครับ
กายาเหล็ก รู้จักไหมนะแดน
สำเร็จ สอง
เอื้อ กูตายตายนี่ไม่ใช่อะไร skill เปรม
นับครั้งได้ที่ตายเพราะมันนับครั้งว่าได้เขาตายเพราะเปรม
ก็ไม่รู้ว่า skill โดนเพื่อนอ่ะ
skill เปรมมันรุนแรงมาก
โอ้โห
จะรุนแรงอะไรขนาดนั้นเนี่ย
รุนแรงเหลือเกิน รุนแรงกับฝ่ายเดียวกันนะฝั่งตรงข้ามว่าคนสั้นขนแทบไม่กระดิก
แย่เอ้ย เอาวะ
แย่จริง
ยังไงเราก็ไม่มีอะไรจะเสียแล้วเราเข้าไปบวกเลยเปรมเดี๋ยวค่อยปล่อยเปรมเอือ
ครับเดี๋ยวนะแอบเปลี่ยน game rule ทิ้งเนี่ยมันแบบตายแล้วของตกร้องไห้มันแถวน่ะ
ลง
เอ้าอ่ะ
เปรมยังตายเย็ดเก้
พอเราไม่สู้คนละ
เปรมก็ตาย เอาไงดีอะเราไม่มีผลวิชาเหลือแล้วอะ
ผมเหลือไอ้ของมันมี
เออเปรมยังมีเปรมลุยเลยเปรม
เรื่องอะไรดูดิ
เลือดมันเหลือ460
งั้นเอาหัวอันนี้กัน อย่าค่อยกลายเป็น
เอาสิวะ เอาสิวะ
เฮ้ยนี่มันผลไอ้นี่นี่ว่า
ผลอะไร
ผลไอ้นั่นอ่ะ หนวดขาวหรือหนวดดำอ่ะที่พี่เผาได้ไอ้กลมๆอ่ะ
ใช่เหรอนนขาวอ่ะ เย็ดเค skill
เออที่มันไป จากทางระเบิดอ่ะ
เออ skill รุนแรงมากเปรมลงมาเลย
รุนแรงแต่มันก็ skill เร็วผมตายเหมือนกัน
เอ้ยมันไม่โดนเพื่อนเราไม่ต้องห่วง
แม่พูดงี้
ไม่โดนเพื่อน
เร็วๆเปรมมาเร็วมาเร็วมาเร็ว พี่ยื้อไว้อยู่เนี่ย
ฮะนี่เรียกยื้อเลยใช่ไหมกะเพ
อยู่ไหนวะพี่เผา
ใช่
รา creeper โอ้โหทิ้งขี้ให้กูอีก
มันอยู่ไหนอ่ะ
โอ้โห อ้า
เอื้อ
กะเพราทิ้งขี้กูทำไม
นาแดนแม่งตายไป creeper
ขี้
เฮ้
อย่างงี้กะเพราคือกะเพราวิ่งไปไว้แล้วก็ creeper มันวิ่งมาหากะเพราไว้แล้วนายก็ตามกะเพราไปแล้วแม่งจะเอต้ม
นาแดนผู้เสียสละครับ
แม่งทิ้งขี้เป็นภาระอีก
เดี๋ยวนะ ต้องไปดูด้วยว่ามีอะไรเหลือบ้าง
มันอยู่ข้างล่าง
ไม่มีกล่องเหลือแล้วตอนนี้
มันไม่วิธีฆ่าอยู่ไม่ใช่เหรอ
มีตีไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะตายครับ
ไม่เอาดินกบหน้ามัน
มีกำหน้า
เออ
โอ้โห
เฮ้ย
เละ
น้ำไง
เออน้ำ
มันแพ้น้ำเหรอ
เฮ้ยมันกินผลปีศาจยังไงก็ต้องแพ้ เย็ดแค่ความคิดหล่อๆอย่างนี้ก็ต้องมาจากคนหล่อ
เฟรมตาย แล้วมันก็หายแล้วก็หายไปในซอกดิน
มอ
ๆมา
มันกลับซอก <coughs> มันกลับซอกลืมของมันไปเรียบร้อย
เราลองวะ
ผมตายเหี่ยวอ่ะ
ฮะ
<laughs> ผมตายอ่ะ
เฮ้ยมันหายไปแล้วอ่ะมันหายไปแล้วอ่ะ
มันไปไหนอะ
ฮะ
เมื่อกี้เห็นมันเห็นไป
หายกับพี่
เมื่อกี้เห็นมันลงเห็น
พี่เปา
ทำไม
ผม
มันดำดินแล้วก็หายไปเลย
ทำไมเปรมบินได้วะ
เดี๋ยว ผมกินผลพิศาจเลยวะ เห็นมีตู้
ผลปีศาจ game mode หรือเปล่า
กูเห็นเปรมบินได้
ไม่ใช่อ่ะ
เฮ้ย
อ้าว
โดนน้ำแล้วไม่เห็นเป็นไรเลย
ไหนอ่ะมันอยู่ไหนวะพี่เผา
มันมาติดฟิล์มกันน้ำทำอะไรมันไม่ได้หรอก
มันอยู่ไหน
นี่อยู่ทีพีมาเอื้อทีพีมาหากูก็ได้
นั่นแหละ
ไหนอ่ะ
ฮะ
อยู่ไหนอ่ะ
ที่ไหนวะ
อยู่แถวบ้านน่ะ
เอ้ามันไปบ้านตั้งแต่เมื่อไหร่วะ
เอ้ยเดี๋ยวบ้านบึ้ม
ใกล้ ใกล้ถึงบ้านแล้ว
เดี๋ยวบ้านบึ้มเป๊มจะไประเบิดมันที่บ้านลากไปที่อื่น
ไปไหนแล้ววะ
ไหนอ่ะ
เดี๋ยวคืนนี้ไม่มีที่นอน
เฮ้ยมันมาที่บ้านได้ไงอ่ะ
โอ้ creeper ของตัว ไม่รู้เหมือนกัน
ก็เมื่อกี้เห็นดำดินแล้วก็หายไปเลยก็น่าจะบุกที่บ้านแล้ว
เอื้อโอ้ย กำ แหลกอีกแล้วอยู่ไหนวะ
เฮ้ย เจอเมืองมาริโอ
อ๋ออยู่นู่นไง เปรมนั่นผลของอะไรวะ
กะเพรานะ น่าเจอบ้านมาริโอว่ะ
ไม่รู้อ่ะ
แล้วให้เปรมบินได้ผลของเขาก็ได้ปะวะ
ใช่ป่ะ
กะเพราน่าเจอบ้านมาริโอ
เขาก็ได้บินได้เหรอ มาดิ
มันเป็นทรายอ่ะ
มาดิ มาดิ มาดิมาดิ ไฟบอ ไฟ
พายุ
บอ
มันเหมือนพายุอ่ะพี่เผาทำไงเล่นไง
ไฟบอบอบอ จังหวะนี้แหละตีมเอื้อ
เออกะเพรา
เฮ้ยมันแค่โอ้โห
พอแล้วมั้ง
อะไรนะนั่น
พอแล้วมั้ง ทั้งฟ้าเนี่ยจะไปโชว์ให้ตัวโชว์ว่าตัวเองตายตลอดใช่ไหม
ทำไงได้เลยครับมันไม่ตายก็เดี๋ยวบุกบ้านเราทำไงได้
โอ้มันคงไม่ถล่มบ้านเราหรอกมันคงไม่รู้หรอกบ้านนายอยู่ไหน
นั่นน่ะสิถ้ามองด้วยในแง่ดีนะ
เอานี่ไงตายแล้ว
เออ
แล้วเสือดาวอ่ะ
มาแล้วไง
นี่ไงเอ้ามันไล่ตีคนแล้ว
เอ้ยแต่มันเป็นเสือดาวมัน teleport ไม่ได้
เฮ้ยเสือดาว เฮ้ยเสือดาวแม่งต้องผ่อนไม่เอากูไม่สู้
เฮ้ยผมขังแล้ว
ขังอะไรอยู่ตรงนี้เนี่ยตีอยู่เนี่ยโอ้ ขังกูด้วยนี่ว่า
<laughs> มองโลกในแง่ดีเข้าไว้
เอ็ดเค เฮ้ยเรื่องมันลดเรื่อยๆว่ะถ้าปล่อยอย่างนี้มันก็ตายเนี่ย
โอ้ กูเจ็บ
ตีมัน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 
นายเห็นหัวมันแล้วนายเห็นหัวมันแล้ว
ตีมันตีไม่โดนตีมัน
มันอยู่ในดินต้องพยายามเปิดให้มันเห็นตัวมันอ่ะ สุดยอดไปเลย
อ่ะเห็นตัวละ
เอามันขึ้นมาแล้ว
ลุมลุมลุมดิลุมดิลุมดิ
ลุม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 
รออะไรเรา สับสามคนนี้เดี๋ยวมันก็ตายเอื้อ
โอ้โหกูลงดินกูจมดินเอา
เสียง เสียงเดินหล่อเลยแม่งฮามาก
เรื่องอะไรแล้วอ่ะ
ไม่รู้ดูไม่ได้เอื้อ
มองไม่เลือดไม่เห็นนั่นแหละ
แม่งเอ้ยก็จะตายเย็ดเข้ล็อบพุจีโหดมาก
สวัสดีครับเราเคยรู้จักกันหรือเปล่า
มาดิวะ
หน้าตาคุณผมพอผมมองคุณแม่งไม่ค่อยชัด
ต้องขัง
ดี
เงยหน้าสักนิดเนี่ยให้ผมมีสิทธิ์ได้รู้จักเนี่ย
ทำไมโลก้ามันชิว
ตีกูทำไมเนี่ย ไม่ว่าจะตีมาตีกูเนี่ยจะตายอยู่แล้ว
โอ้ย ตีกันเองโอ้ยเฮ้ยมันก็จะตายแล้ว
เฮ้ยเลือดมัน เหลือ1,084เลือดเต็มอยู่2,000 2,400
เฮ้ย skill นี้มันใช้ไม่ได้ใช้ไงอะ
มันไม่รู้เหมือนกันว่ะใช้ไม่เป็นเหมือนกันมา skill
แต่แล้วเธอก็ไม่มองเนี่ยแต่แล้วเธอก็ไม่มา
คราวนี้โดนแล้ว
เอื้อโดนกูเนี่ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเปรมอย่าตีพี่
เอาคนทำดีกว่า เออมันไม่ตีเราเลยอ่ะ
มันไม่มี skill ยังไงไอพวกกายลงกายเหล็กไม่มีละ แต่ในการ์ตูนมันมีนะ เอือ
เอื้อ
กะเพราตายฟอร์มนาแดง
ชาที
อ้อ
กะเพรา
เอ้าไม่มีผลพิศาจแล้ว
ไม่เป็นไร
เฮ้ยมีนี่ว่าสโมเกอร์
เออมันขึ้นมาแล้วว่ะเอ้ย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 อ้าวตายหมด
โอ้โหตายห้าหมดเลย
เรื่องอะไรเรื่องอะไรมันอะ
มาดิวะ ดิวะ
แล้วเหลืออยู่ประมาณพัน
ดิวะ ดิวะ
เท่าไหร่วะ
เหลือ900แล้วจะตายแล้ว เอาดาบตีเรื่อยๆแม่งเร็วกว่าผลปีศาจอีก
ไม่เทเลยไม่เทเลยแล้ว
ต้องกระโดดตีกันนะแดนจะได้ติดคิติคอล
ผมเป็นสโมเกอร์แล้ว
เริ่มมา 900แล้ว909แล้วโอ้โหนั่นแหละ
เอื้อ จะตายแล้วมันจะตายแล้ว
มันจะตายแล้วแต่กลัวตายหลายรอบแล้วแต่มันยังไม่ตายทั้งรอบเลย
อะไรก็เกิดที่เดิมด้วยนะ
เร็วกะเพราซื้อเกิดเร็วมาช่วยกันป้อม
ซื้อเกิดอยู่ครับไม่อะไรผมไม่ปล่อยป้อมแตกแน่นอน
โอ้โหหน้ากะเพราสปีริตช่างเจ้าช่างเหลือล้น
ตีไม่โดนเลย
มันดูเดือดมากมันสู้แบบดูเดือดมาก กูตีโดนบ้างไหมเนี่ยกูตีประมาณ20-30 ทีนะไม่โดนสักทีเลย
เอื้อ โหรัวๆ
มันอัพเด็กมาเยอะเกินมันอัพเด็กมาเยอะมากตีไม่โดน
เฮ้ยเรื่องมันเหลือ108
เลขสวย
ตีไปเถอะเดี๋ยวมันก็ตายแล้วโอ้ย
ตายแล้ว
ฮะเต้เห็นตายแล้วอ่ะ
เขาได้อะไรไหม
ผมเป็นคนทำให้ตายหรือเปล่า
เออเอาไงเนี่ยมึงจะตายไม่ตาย
มันตายแล้วตีห่า
พี่ ยังเห็นพี่ยังตีมันอยู่เลยเนี่ย
ตายแล้ว
นะยังตีอยู่เลยนะ
เออ
มันตายแล้ว
แล้ว
เออ
คิวก็ได้แล้ววะ ฆ่าได้แล้ววะ
ตายแล้วเหรอไหนวะ
ตายแล้วตายแล้วได้ฆ่าได้แล้ววะ
มันตายแล้ว
เห็นตายแล้วกะเพราฆ่าได้แล้ววะ
ได้แค่รอด
แล้วมันจากกับใช่เหรอ
ก็แค่บ้านยังอยู่ บ้านยังอยู่ครบ
เช็ดแค่ได้แค่รอดไปทำฟาร์มหมูครับโอ้โหจงภูมิใจ เย้
เย
เย้
มีเนื้อซอมบี้ด้วยสุดยอดไปเลย
้ โอ้ย ตรง part นี้ไม่ได้ตั้งใจอัดเลยเจอรอบรุจิเลยอัด
ที่ทำให้
ดีนะที่อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา
โอเคอยู่กันพร้อม
ผมเป็นสโมเกอร์แล้วอ่ะ
ฮะ เปไม่ได้ผลสโมเกอร์ทำให้บินได้นะครับสุดยอด
สโมเกอร์ แล้วทำไมกะเพราบินได้กะเพราบินไม่ได้เนี่ย
ผมมีเรียกว่าเดินชมจันทร์ฮะ
อ๋อนึกว่าได้อะไรผล
ต้อง
ไม้ game mode
เฮ้ยผมไม่มีเท่าผลไม้ปีศาจ
เดือนเดือนชมจันทร์
ต้องมีโดริกิ
เดือนเดือนชมจันทร์
ใช่โอเค
อะอะไรนะใครจบ
จบ part กันดีกว่าครับ
อะไรดมจันทร์
เดินชมจันทร์
อ๋ออ๋อ
เดินไปเดินแล้วชมแล้วกัน
เออ
<coughs> ก็วันนี้นะครับก็ขอ
เดิน
กะเพราก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับก็ see you again yesterday เย้เฮล
ต้องมีเยเฮลด้วยนะครับเยี่ยม เป๊ป
มันแรงป่าวะแรงป่ะ
ตายดินะแดนตายเลย
ไม่แรงไม่แรงแต่หน้ามืดแต่หน้ามืด
<laughs> โอ้ยโอเคครับก็เอือโอ้โหหน้ามืดจริงว่ะเฮ้ยโคตรมืดเลยเนี่ย
จริงดิ
หน้ามันซูมไปไหนวะเนี่ย
ซูมขนาดนี้น่าจะไปโลกสายตายาว
เดินก็ไม่ได้ด้วยนะเอามาพาดชั่วขณะ
งั้นลงไปละอ๋อไม่ต้องใช้เรือแล้วมั้งแหละ
โอ้ยเย็ดเข้ ผลเปรมแม่งขี้โกงจัดโอ้ย งงเลย
เอาชีวิตมาทิ้งใช่ไหมพาร์ทเดย์
โอเคครับสำหรับใครที่ติดตามผมหรือติดตาม Nladant ก็เดี๋ยวทิ้งช่อง Nladant ไว้ด้านล่างไปกด subscribe อะไรกันได้เจียมึงสนุกไปแบบมึงสนุกไป โอเคครับ see you again ที่เฮลเจอกันนะบ๊ายบาย
ฝันดีครับทุกคน
ดูจบแล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปต่อไปด้วยนะครับ